สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีตอนเช้านะคะ แม่มะลิคนสวยนะคะอาบน้ำเสร็จนะคะ ก็จะมาทานส่วนแบ่งนะคะ ส่วนแบ่งคะแนนของคุณแม่คุณพ่อทุกท่านเลยนะคะ ที่ท่านเมตตานะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ ผลไม้หวานๆของคุณยายมาแล้วนะคะก็กราบขอบพระคุณนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่คุณพ่อใจดีใจบุญทุกท่านเลยนะคะ ท่านเมตตานะคะ ช่วยเติมคะแนนนะคะ ซื้อต้นสับปะรดนะคะ คะแนนต้นสับปะรดของคุณยายนะคะ ก็ได้พอแล้วนะคะหนึ่งคันรถนะคะ แม่พระนะคะ ท่านมาเมตตานะคะขอบขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่เมตตานะคะ ช่วยส่งคะแนนค่าต้นสับปะรดให้กับคุณยายช้างทั้งสองเชือกนะคะ ขอให้บุญกุศลนำพาให้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ ขอสาธุบุญด้วยนะคะ สาธุสาธุนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ยายก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า